สวัสดีครับพรวลัย channel นะครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านพรวลัยมาถูกดีมีมาตรฐานนะครับผม บ่ได้มาเลี้ยงควายนะพี่น้อง บ่ได้มาเลี้ยงควายครับผม แต่ว่ามาถ่ายเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านเฮาซื่อๆนะครับผมฟังตรงกันข้าม ตรงกันข้ามกับหน้าร้าน ครับก็จะเป็นที่ว่างนะครับตรงนี้ บรรยากาศยามตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศเย็นๆครับหน้าร้านลูกค้าก็ทยอยเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่ กันยายนหกห้านะครับผม เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนเดี๋ยว ช่วง ก่อนสิปิดร้านเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งยอดขายของมื้อนี้แล้วก็สิสรุปยอดขาย ครับผมสรุปยอดขายไอ้ ตั้งแต่เราเปิดร้านมาประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนี่แหละครับผมว่ายอดขายแต่ละเดือนเนี่ยสิได้ แตกต่างกันส่ำใดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ชมบรรยากาศหน้าร้านเบิ่งก่อนนะครับฟังตรงกันข้าม อ่ะกำลังสิปิดร้านนะครับพี่น้องก็ ลูกค้าก็เริ่มสิหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวสิพามาสรุปยอด ขายมื้อนี้ นะครับผมแล้วก็สิ พาเบิ่ง ยอดสรุปยอดขายของแต่ละเดือน นะครับผมจากที่เราเปิดมาหก เดือนสิเข้าเจ็ดเดือนนะครับผมว่ายอดขายแต่ละเดือนน่ะ มันสิต่างกันส่ำใดนะครับ นะครับผมเจกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะนี่
กำลังหัวหมุนกับสต็อกค่ะ
เดี๋ยวนะครับเจกำลัง
เรา
เบิ่งสต็อกอยู่
ปริ้นสต็อกออกมาแล้วเราก็มาไล่ดูว่าช่วงที่เราคนเยอะๆอะเราจะลืมสแกนลืมจดอะไรไหม ก็ เทียบ เทียบได้นิดหน่อยอ่ะ มันบางทีมันเหมือนกับมันจะไม่ตรงนะ บอกบอกตรงเลย พูดจริง
ลองทำเบิ่ง
วัน วันนี้ยังงงเลยแบบ เบียร์ลีโออ่ะ ขายอย่างมากหลงหลงลืมลืมจดน่ะ ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ ของมีสองร้อยสามแต่ว่าในสต็อกมีสามร้อยแปด คิดดูว่ามันไปไหน <laughs> เอาแบบงงเหมือนกันค่ะ คือใครที่ กำลังทำถูกดีใหม่ๆก็ต้อง ระวังเรื่องสต็อกให้มาก ถ้าเช็คทุกวันได้ยิ่งดีถ้ามีเวลา ร้านเรามันเป็นร้านไซส์ L แล้วก็ ค่อนข้างของจะเยอะก็ ปิดสามทุ่มมันก็จะยากหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยได้เช็คทุกวัน
แต่มันช่วง
มัน ใช่ช่วงนี้คนละครึ่งเข้าแบบทั้งวันเราก็เติมเติมเติมขายขายขาย เราไม่ค่อยมีเวลาเช็คสต็อกนี่แหละคือ แล้วดูแบบสต็อกอยู่ดีๆแบบ มางงมาก นี่คือตัวที่เราปริ้นออกมา สั่งปริ้นตรงเนี้ย มันก็จะออกมาเลย เนี่ยเราก็จะเข้ามาหน้าสต็อกเสร็จแล้วเราก็สั่งปริ้น อย่างวันนี้ ทิพรสมีสามแต่ในในของที่เรามีมีมีแค่สอง ก็ไม่เป็นไรมันก็น่าจะอันหนึ่งอะไรประมาณนี้
น่าจะลืมยิง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปยอด
สรุปยอดวันนี้
สรุปยอดวันนี้ก็จะเริ่มเบาลงบ้าง เพราะว่า คนมาใช้สิทธิ์ เอา เอาแบบตรงๆเรื่องตลก มาเก็บของทุกอย่าง จ่ายสามร้อยจ่ายอะไร เราได้เงินเขาแค่ <laughs> สิบยี่สิบบาท ส่วนเกินแค่นั้น นี่คือยอดขายสินค้า
วันนี้
ในร้านใช่ก็เริ่มเบาแล้วแหละ เขาจะ เขตนี้น่ะเขาคิดว่าเขาคงจะรอรออีกอย่างหนึ่งคือรอซื้อช่วงโดนตาอีกทีหนึ่ง ถ้าใครไม่มีคนละครึ่งอ่ะเขาจะยังไม่ใช้ใช้เงินช่วงนี้ เขาจะน่าจะมาใช้ช่วงสัปดาห์
ถัดไป
สัปดาห์ถัดไปอ่ะสัปดาห์ที่ยี่สิบ
แต่ไม่รู้จะมีของไหม
ของก็ภาวนาน่าจะมานะวันเสาร์น่าจะมาเยอะ ไม่อะไรมากมาย มันก็ยอดก็เพิ่งจะเพิ่มขึ้นเดือนนี้ที่มันเยอะ ก็ขอบคุณถูกดี ถ้าไม่มีถูกดีมันก็คงจะลอยๆอยู่เหมือนเดิมแหละ เดือนละสี่แสน สามแสน สี่แสน ต่อเดือนนะ แต่นี้มันครึ่งเดือนได้ห้าแสน ก็ภาวนาอีกว่า <laughs> อีกสิบหกวันนี้ก็ขอให้แตะล้านนิดนึงก็คงดี <laughs> ยังไงร้านพรวลัยมาถูกดีมีมาตรฐานก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอเรื่องยอดแค่นี้ <laughs> มีอะไรอยากสอบถามก็เม้นมาในช่องได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ